พุสตาร์ทตรงรุ่น1ชุดนะครับผมแบบไม่ตัดต่อสายไฟ ปุ่มกดเข้ารูปแบบยาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าแลกซื้อโปรตัวบลูทูธอีก 990 บาทครับ ก็ใช้งานผ่านมือถือได้อีก1ตัวนะครับผม แล้วก็ลูกค้าเพิ่มเติมรีโมท LED รุ่นบางอีก1ตัวนะครับผมเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่มีการตัดต่อสายไฟครับ เลือกทรงรีโมทได้ครับ แล้วก็ตัวแถมรีโมทแบบเนี้ย2ตัวเป็นรีโมทสตาร์ทนะครับ ชุดใหญ่ครับผมกับรถ 2023 ครับ นี่เทอร์โบคู่ด้วยครับ ป้ายแดงครับ คันนี้ก็มาจากกรุงเทพนะครับ ชุดใหญ่เลยครับ ชุดพุสตาร์ทตรงรุ่นนะครับผม ไม่ได้ต่อสายไฟนะครับผม เพิ่มรีโมท LED 1ตัว แล้วก็กรอบคาร์บอนแท้ครับ แล้วก็มือเปิดแท้1ตัวนะครับผม กรอบ สวิตช์ปุ่มกดแบบยาวนะครับผม นี่ครับจอ 2K ตูดยาวนะครับ พุสตาร์ทชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มือเปิดด้วย1ตัวนะครับผม แล้วก็ รีโมทสตาร์ททั้งหมด3ตัวนะครับ เพิ่ม LED แล้วก็กรอบคาร์บอนอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้ ดับเครื่องนะครับ สตาร์ทผ่านรีโมทตัวนี้หรือว่ารีโมท LED ก็ได้นะครับ รีโมทตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็แอป GPS นะครับ ตัวนี้สามารถดูออนไลน์ได้นะครับ ว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีข้อความเตือนว่ารถเปิดประตูปิดประตูสตาร์ทเครื่องรถดับเครื่องรถนะครับ ก็จะเด้งมาที่ตัวแอปเลยครับ นี่ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ร้านA-SOUND SHOP นะครับ ตัวนี้เป็น ข้อความนะครับ นี่ รถสตาร์ทเครื่องดับเครื่องเปิดประตู unlock ล็อกรถนะครับ ก็คือจะแจ้งมาที่โทรศัพท์เราแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดับเครื่อง ผ่านตัวแอปก็ได้นะครับ นี่ เปิดอยู่นะครับ เรากดล็อกนะครับรีโมทอยู่ใกล้รถนะครับ รถล็อกนะครับ เปิดไม่ได้ กดล็อกนะครับ ผ่านตรงมาเปิดระบบแท้เลย กดล็อก รีโมทไปไหนครับ ถ้าไม่มีรีโมทอยู่ใกล้รถนะครับ ก็ไม่สามารถกดได้แล้วนะครับนี่ กดไม่ได้ครับรถก็ล็อกอยู่ เอารีโมทเดินเข้ามาครับ พอมีรีโมทปั๊บเรากด ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้อยู่ห่างๆกันเราก็กดได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เอาอันนี้เปิดล็อกแล้วนะครับเอารีโมทเดินออกไปห่างๆหน่อยครับ อันนี้เราเปิดประตูแล้วนะครับ แล้วก็รีโมทอยู่นู่นนะครับ เราก็ไม่สตาร์ทเครื่องรถได้ กุญแจไม่อยู่ในรถนะครับ ก็คือระบบแบบของศูนย์เลยนะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทไม่ติดนะครับ เมื่อกี้เรากดเปิดรถแล้วนะครับ แต่ว่าคุณรีโมทไม่อยู่ในรถก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ มีรีโมทมา นี่พอมีรีโมทอยู่ใกล้รถแล้วครับเราเหยียบเบรกกดหนึ่งทีเห็นไหมครับ นี่เป็นระบบกันขโมยนะครับผมก็ เปิดรถแล้วนะครับรถเปิดอยู่ก็ไม่มีรีโมทก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับอันนี้เป็นกล่องของเรานะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ลองดูว่าลูกเล่นการใช้งานมันจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้เป็นระบบมือเปิดแบบศูนย์เลยนะครับ นี่ ลูกเล่นแบบค่อนข้างแบบ ผมบอกกันเลยว่าเด็ดมากครับตัวนี้ก็ติดตั้งทีเดียวนะครับใช้ของดีไปเลยครับผมว่าจบกว่านะครับตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ วิทยุติดนะครับผมกดหนึ่งที on นะครับ กดหนึ่งทีก็คือดับถ้าจะสตาร์ทก็คือเหยียบเบรกหรือกดแช่นะครับครับกดแช่ก็ได้นะครับ นี่นะครับเป็นกดแช่นะครับผม ดับเครื่องก็เหมือนกันครับถ้าเหยียบเบรกกดหนึ่งทีก็คือดับแต่ถ้าเราไม่อยากเหยียบเบรกอยากดับ ก็กดแช่ได้เหมือนกัน นี่นะครับ